อยากให้หลวงปู่ให้ ธรรมะที่จะเป็นกระจกสะท้อนให้กับทุกๆคนที่ตอนนี้อาจจะอยู่ในสภาวะเครียดหรือว่าอยู่ในสภาวะสิ้นหวัง
ก็ไม่ต้องหวัง เพราะมันไม่มีอะไรที่ได้อย่างหวัง เพราะงั้นไม่อยากผิดหวังก็อย่าหวัง
ครับ
ง่ายๆ แล้วก็ ลดตัวกูลงเยอะๆ เพราะเมื่อตัวกูมันน้อยลงมากเท่าไหร่ เราก็จะหวังน้อยลงมากเท่านั้นแม้แต่ความหวังนี่มันเป็นความต้องการของคนทุกรุ่นทุกวัยทุกเพศ
ครับ
แต่ถ้าเมื่อใดที่ตัวกูใหญ่ก็จะหวังเยอะใช่ไหม ก็ลดตัวกูลงให้น้อยลง ให้มันเล็กลง หวังมันจะได้น้อยลง และทีนี้มันก็จะสมหวัง เพราะว่าพอตัวกูน้อยลง เล็กลง ลดลงแล้ว ศักยภาพความรู้ความสามารถมันก็จะปรากฏเด่นชัด
ครับ
เราก็จะหวังตามความรู้ความสามารถและศักยภาพของเรา เท่านั้นแหละ มันก็ไม่ต้องไปทุกข์เพราะความสิ้นหวัง ไม่ต้องทุกข์เพราะความซึมเศร้า
ครับ
ก็อย่างที่บอกว่าชั่วชีวิตหลวงปู่ไม่เคยมีความหวังนะ ก็เลยไม่เคยผิดหวัง นี่กำลังจะหวังอยู่เนี่ย รู้ไหมว่าหวังอะไร
ไม่รู้ครับ
หวังว่าเมื่อไหร่มึงจะเลิก
<laughs>
พวกนี้มันจะสิบเอ็ดโมงแล้ว เออ ใช่ไหม นี่จะทำให้ผิดหวังไหม
อ๋อไม่ไม่ผิดหวังก็ได้ครับ
เออไม่ผิดหวังนั่นเลย นี่มองนาฬิกาอยู่นี่ดูทีเนี่ย เห็นไหมนั่นน่ะมันจะสิบเอ็ดโมงแล้ว เออไว้มาต่อตอนบ่าย
ได้ครับ
เออ เอ้าปิด ปิดช่วงดิปิดช่วง
ครับ ครับก็ ขอ
กระจกจริยธรรม
ขออนุญาตนะครับจบรายการกระจกจริยธรรมนะครับที่ได้มีการพูดถึงเรื่องของโรคซึมเศร้านะครับแล้วก็ใช้หลัก ของพระพุทธศาสนานะครับมาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะบำบัดเรื่องของโรคซึมเศร้านะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับองค์หลวงปู่พุทธอิสระนะครับที่มาตอบนะครับโดยใช้หลักธรรมะนะครับในการ ตอบคำถามแล้วก็ให้เป็นข้อคิดแล้วก็ให้เป็น แนวทางเผื่อท่านไหนที่ตอนนี้ชมอยู่ในไลฟ์สดนะครับหรือว่า ญาติธรรมที่มีคนรอบข้างที่เป็นโรคซึมเศร้าก็อาจจะได้ทั้งข้อมูลได้ธรรมะได้ข้อคิดเอาไปปรับใช้ได้ครับ
อืมไปทำเสน่ห์ที่ไหนมาดูนกมาฟังธรรมเนี่ยไหม นี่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 มาคู่มาคู่เลยเนี่ยมาคู่เลย
ทำที่วัด ทำทำที่ถ้ำไก่หล่นมา
เอาเหรอโอ้ตามมาที่ถ้ำไก่หล่นด้วย โอ้ยนกเขามาใกล้ๆเลยนะซ้ายขวา ไปกราบพระ